เป็นเหี้ยอะไรวะกี้ตั้งแต่ต้นคลิปเลย
เออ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 ฮะนั่นมัน เออสัมผัสได้ถึงพลังเข็มฉีดยาไอ้หมอใช่ไหมเนี่ย วันนี้กูไม่อยากโดนฉีดยาแล้ว
อ้าวอ้าวขนาดนี้มึงต้องเจอแล้วกูเปิดพลังแล้ว
หมอรับมือกูบัวท่านหนึ่งรับมือ หมู ตรงหนาไหมมึงตรงหนาไหม ไอ้เชี่ยคอแข็งเกินหมอคอแข็งคอแข็งเหรอหมอ
คอแข็งไม่สำคัญแต่ก่อนอื่น นี่วิธีจัดกระดูกแบบหมอตำแย
อ๋อ โอ้ย
เป็นเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรไม่เอาอะไรไม่เอาอะไรกูจะทำมึงอยู่ดีๆมึงต้องโดนรักษานะไอ้สัตว์พูดมากไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงโดนอีกกี่รอบกูไม่สนไอ้เหี้ยกูจะต้องรักษามึงให้ได้ควายพูดเหี้ยอะไร
มึนตื้อ เหมือนมันโอ้ยหมอไม่ ไม่หมอไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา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 บอกงานไม่เอา ไม่เอา
ท่าต่อไปก็ นี่ท่าดัดกระดูกแขนให้เลยมาจากหมอสมพงษ์เว้ย
ทีม ไอ้เหี้ยโรงพยาบาลเชี่ยอะไรวะเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยมัน
อืม อืม
เฮ้ย เดี๋ยว
เอาเอาเอาคนไข้ครับจะไปไหนยังรักษาไม่เสร็จเลยครับ
มันไม่ใช่โรงพยาบาลแล้วมันคือเออ มันคือไอ้เหี้ย โอ้ยซึมซึมหน่อยอ่ะ กู กูทำได้แน่กูจะฆ่ามึง
รักษายังไม่เสร็จเลยครับคนไข้
เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสะบุงสะบือหมดแล้วโอ้โอ้โอ้ยอ่ะ โอ้ โอ้ยโอ้ยปวดหลังโอ้อ่ะอ่ะ โอ้ โอ้โอ้
กูกลับมาพร้อมกับการรักษาคนไข้คนดีคนเดิมแต่ก่อนอื่นกูต้องเดินหามันให้ได้ก่อนว่ามันอยู่ไหนกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันอยู่ไหนกูก็ต้องเดินหานี่แหละ
สวัสดีหมอ
นั่นไงเจอสักที
วันนี้เนี่ยกูจะฆ่ามึงได้หน่อยหมอแม่งเอ้ยมึงฆ่ามึงได้กูโทษที จงจง จงหน้าเขม็งกับหอโพ่มาเลย ไอ้เหี้ยนี่ต้องเขม็งเลยเหรอ
หลบตึงๆไปเรียนฮาคิสังเกตมา
หน้ามันไส้ท้าทายท้าทาย
ท่าสับเส้นเอ็นเรียนรู้มาจากหมอบอลท่าตัดแขนเรียนรู้มาจากฤาษีไอ้เหี้ย
เออเออ เออเอาเฮ้ยแขนกูไปไหนแล้วเอาเฮ้ยแขนกูไปไหน เดี๋ยว
ต้องตัดเส้นเอ็นตรงนี้ด้วยหมอสมศรีสอนมา
เอาเฮ้ยแขนกู โอ้โหทิ้งต่อหน้าเลยเหรอมึง
อืม
แขนกูไอ้ตัว
ตัดคอหมูเรียนรู้มาจากร้านหมูกระทะ ยิงฟันแทงหักท่าทั้งหมดที่กูพูดไปเมื่อกี้กูเรียนเองหมดเลยไอ้เหี้ย ใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนครับคนไข้ มันยังรักษาไม่เสร็จมึงจะต้องโดนกระสุนในอีกรอบ อ้าวไอ้เหี้ยนี่โบราณเขาบอกว่าอย่าจับหัวผู้ใหญ่ไงไอ้สน ท่านี้ไม่มีใครสอนกูแค่อยากทำเฉยๆอืมรอ กูรู้ว่าต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้นรอ
เออ โอเคพูดได้สักทีวันนี้แหละไอ้หมอกูจะเคลียร์มึงไงแหละ มึงน่าหาเรื่องไงไอ้สัตว์
หาเรื่อง กันหลบหลบจับ หักตัดก็
โอ้โอ้ทำเหี้ยอะไรวะ อ๋อแขนกูแขนกู เออไอ้หมอควาย
เอาด่าควายอย่างงี้หมอรับไม่ได
เชี่ยดาบเหร้อ โอ้โอ้ เชี่ยตัวขาไม่ขึ้นเหรอ
แน่นอนไอสัตว์ดาบกูไปจุ่มลาวาไม้ควาย
ไอ้น้อง อย่า อย่าไอ้น้องอย่า
อ้าใครให้เรียกรุ่นพี่ว่าน้องครับ
อย่า หมอผมขอโทษ ผมขอโทษอย่าอย่าไม่ว้า ที่ไหนวะเนี่ย ฮะนี่มันนรกนี่วะฮะ เออเอามีคนบาปด้วยนะไอ้น้องฮะอย่างไรวะ เอาเราถึงยอมบาปแล้วบาปมาก
โอ้
โอ้ยกลับมาแล้วทีอ่า ไอ้หมอมันยังอยู่เหรอ
ทำไมยังอยู่
อุ้ยจ้าเออเออ ไม่เอาไม่เอาหมอไม่เอาไม่เอาผมกลัวแล้ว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  ฮะ ฮะ นั่นมันน้องกระต่ายนี่หว่า อืม จุกกิ๊กกิ๊กขยับแขน ยังไง ฮะ หมอใจดีจัง
อืมยังคมเหมือนเดิม
แล้วสอบเสียงสิเออพอได้อยู่
ไหนไหนไหนลองเช็คความคมสิอืมโอ้โหคมมากเลยนะเนี่ย
เออ เออหมอ อยากลองไหม
ไม่ไม่เอาไปเลยหมอเล่นไม่เป็น
นั้นก็ อันนี้ดีไหมครับหมอ
ยอดเยี่ยม
ขอบใจนะหมอ กดซับกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะน้อง
ถ้าไม่อยากโดนแบบไอ้นี่ก็ทำตามที่บอกไปเมื่อกี้ละกัน